สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็อยู่ที่หน่วยการเรียนรู้นะคะ เรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสารหน่วยที่ 17 แล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลายๆ คนส่งภาพ ในหน่วยยานพาหนะมาให้ครูแอนดู ชื่นชมมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ น่ารักมาก มีพัฒนาการแล้วก็บางคนวาดได้สวยกว่าครูแอนอย่างนี้เลยนะคะวันนี้ค่ะ มาดูที่เนื้อหาสาระในวันนี้นะคะ เราเรียนในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสาร เทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนนะคะ วันที่1ก็คือเรื่องชื่อเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร วันที่2ประเภทของการสื่อสาร วันที่3วิธีการสื่อสาร วันที่4มารยาทในการสื่อสาร และวันที่5ประโยชน์ของการสื่อสารนะคะ วันนี้วันแรกของสัปดาห์นั่นคือวันจันทร์นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนเรื่องนี้ล่ะค่ะ ชื่อเครื่องมือในการสื่อสาร มาดูกัน ว่าเป็นยังไง แต่ครูแอนเป็นคน ชอบเต้น เดี๋ยวมาทักทายกันด้วยเพลงนี้ดีกว่า เด็กๆร้องได้ร้อง แล้วก็ทำท่าตามไปเลยนะคะ เตรียมตัว Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
I'm
Good. I'm great. I'm wonderful.
I'm good.
I'm great. I'm wonderful. โยกย้ายโยกย้ายค่ะ Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good.
I'm tired.
I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? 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 จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงทักทายใช่ไหมคะ ทักทายกัน Hello สวัสดีสบายดีไหมใช่ไหมคะเด็กๆขามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่อง ชื่อเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารเด็กๆดูภาพที่ครูแอนนำมาให้เด็กๆดูค่ะ นี่คือ โทรศัพท์มือถือนั่นเอง เด็กๆทุกคนรู้จักใช่ไหมคะ โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารนะ โทรศัพท์มือถือ ภาษาอังกฤษบอกว่า telephone start with letter T telephone นะคะ ส่วนภาษาจีนบอกว่า 手机手机手机นะคะ ก็คือโทรศัพท์นั่นเองการสื่อสารคืออะไร เมื่อกี้เด็กๆเห็นโทรศัพท์ใช่ไหมคะ การสื่อสารก็คือการพูดและการฟัง โทรศัพท์ สามารถทำให้เราสื่อสารไปยังอีกคนหนึ่งได้ ใช่ไหมคะ เช่นครูแอนจะกดโทรศัพท์ไปหาน้องเจลลี่ครูแอนก็จะกด สวัสดีค่ะเจลลี่ ครูแอนต้องพูด ถ้าครูแอนไม่พูดเจลลี่จะได้ยินไหม ไม่ได้ยิน แต่มีอะไรเป็นตัวนำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โทรศัพท์มือถือนั่นเอง เป็นตัวช่วยให้ครูแอนติดต่อกับเจลลี่ได้ นั่นก็คือความหมายของการสื่อสารนะคะ เด็กๆ โทรศัพท์ที่ครูแอนให้เด็กดูอันแรกนั่นแหละค่ะ นี่ทำให้เราสามารถสื่อสารไปยังอีกคนหนึ่งได้นะคะ โทรศัพท์เนี่ยเมื่อก่อนนะคะ เนี่ยจะเป็นรูปนี้ หลาย ๆ บ้านอาจจะยังมีอยู่นะคะ เป็นโทรศัพท์มีสายแล้วก็ยกหูฟัง ไปไหนมาไหนถือไปด้วยได้ไหม ไม่ได้ หรือที่เราเรียกว่าโทรศัพท์บ้านนะคะ แต่ในยุคปัจจุบันจะเป็นแบบนี้ เป็นโทรศัพท์มือถือ iPhone Oppo Vivo โอ้หลายยี่ห้อเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหม ผู้ชายคนนี้กำลังโทรคุยกับเด็กผู้หญิงคนนี้ ระหว่างที่เขาคุยกันก็จะมีสัญญาณขึ้นความถี่ทำให้สองคนนี้ได้ยินกันและกันนะคะ นี่คือการสื่อสารเทคโนโลยีและการสื่อสารทำให้คนอยู่ไกลๆได้ยินกัน เหมือนอยู่ใกล้กันนะคะ อีกเรื่องอีกชื่อหนึ่งเครื่องมือสื่อสารอีกประเภทหนึ่งโทรทัศน์ แต่อันนี้เป็นการสื่อสารทางเดียวนะ เมื่อกี้สองทางได้ยินกันสองคน แต่อันนี้ใช้สำหรับชมอย่างเดียว เปิดชมอย่างเดียว และทีวี เมื่อก่อนจะเป็นแบบว่าอัดเทปไว้แล้วมาเปิดนะคะ แต่ตอนนี้สามารถลิงก์หากันได้ด้วยเทคโนโลยีก็คือสามารถทำเป็นรายการสดได้อะไรได้แบบนี้ค่ะไลฟ์สดอะไรอย่างนี้นะคะ โทรทัศน์นะ เครื่องมือสื่อสารที่ชื่อว่าโทรทัศน์เนี่ย ภาษาไทยบอกว่าโทรทัศน์หรือทีวี แต่ภาษาอังกฤษบอกว่า television television นะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ television ทีวี ส่วนภาษาจีนบอกว่าเตียนซื่อเตียนซื่อนะคะ ภาษาจีนบอกว่าเตียนซื่อก็คือทีวีนั่นแหละค่ะ ต่อไป วิทยุ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารทางเดียว เด็กๆไม่สามารถที่จะตอบโต้กับเขาได้นะคะ ก็คือจะเปิดแล้วก็ฟังนักจัดรายการเขาก็จะจัดรายการวิทยุนะคะวิทยุภาษาอังกฤษบอกว่า radio radio start with letter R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  radio วิทยุภาษาอังกฤษบอกว่า radio แต่ภาษาจีนบอกว่า 收音机收音机 นะคะ วิทยุเป็นการสื่อสารเป็นเครื่องมือสื่อสาร ต่อมาอันนี้เป็นโบราณมากเลยเนาะ สมัยเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์ไม่มี Gmail ไม่มีนู่นนี่นั่นเขาจะติดต่อกันโดยใช้ จดหมายนะคะจดหมาย จดหมายเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาอังกฤษว่า letter letter จดหมายนะคะจดหมาย letter start with letter L นะคะส่วนภาษาจีนบอกว่า 信信 นะคะง่ายๆ 信 สั้นๆนะคะ มาดูจดหมายค่ะ จดหมายเนี่ยก็จะมีซองจดหมายมีสแตมป์มีเนื้อความในจดหมายถ้าเราจะเขียนจดหมายเราก็ต้องเขียนใส่จดหมายใส่กระดาษเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซองติดสแตมป์ไปส่งที่ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ก็จะนำส่งไปยังคนที่เรา ต้องการจะติดต่อนะคะ อันนี้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่แล้วจะเป็นการส่งแบบอีเมลมากกว่านะคะเดี๋ยวเด็กจะดูนี่ค่ะอีเมลที่ครูแอนพูดถึง Gmail อีเมล Hotmail นะคะ เป็นการสื่อสารด้วย เทคโนโลยีนะคะด้วย สัญญาณนะคะจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกว่าอีเมลนะคะครูแอนก็จะส่ง Gmail เข้าไปเหมือนเด็กๆส่งงานครูแอนมาทาง Live Worksheet ใช่ไหม มันก็จะเด้งเข้ามาที่ Gmail ครูแอนครูแอนก็จะไปเปิดดูว่าเอ๊ะมีใครส่งครูแอนมาบ้างแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่าอีเมล จดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ภาษาจีนบอกว่า邮件邮件นะคะ ต่อมา คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็เป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างหนึ่งนะคะ ได้ทั้งสองทางและหนึ่งทางนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ครูแอนกำลังอัดคลิปที่จะสอนเด็กๆครูแอนก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือนะคะในการที่ครูแอนจะสื่อสารเด็กๆสอนเด็กๆผ่านคลิปแล้วก็ส่งไปที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะนี่คือ อุปกรณ์สื่อสารที่เด็กใช้อยู่ทุกวันเด็กๆก็จะไปเปิดดูที่ไหน ทีวีหรือโทรศัพท์ใช่ไหมคะบางคนก็เปิดดูใน iPad นั่นคือเครื่องมือสื่อสารค่ะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์อันเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นคอมพิวเตอร์แต่เป็นตั้งโต๊ะเหมือนที่เราเรียนอยู่ในห้องคอมนะคะเด็กๆส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่สามารถเอาไปไหนมาไหนได้คล้ายๆกับ iPad เราเนาะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กภาษาอังกฤษบอกว่าโน้ตบุ๊กภาษาจีนบอกว่า笔记本笔记本นะคะ จบไปแล้วค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารชื่อเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารนะคะมีหลายอย่างแต่ครูแอนเชื่อว่าเด็กๆทุกคนรู้จักหมดไม่มีใครไม่รู้จักเนาะรู้จักหมดทุกคนแหละมาดูกิจกรรมของครูแอนในวันนี้ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะครูแอนมีกิจกรรมให้เด็กๆนะคะทำอยู่สองกิจกรรมซึ่งง่ายมากไม่ยากเลยนะ กิจกรรมที่1ให้เด็กๆถ่ายภาพคู่กับเครื่องมือสื่อสารค่ะเห็นไหมครูแอนทำตัวอย่างให้ดูนี่ครูแอนถ่ายรูปกับโทรศัพท์ครูแอนครูแอนถ่ายรูปกับโน้ตบุ๊กของครูแอนเห็นไหม ถ่ายส่งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความมาด้วยก็ได้ พิมพ์ข้อความมาตรงนี้เลยว่าเด็กหญิงแอนอนุบาล 2/1ถ่ายคู่กับ โน้ตบุ๊กค่ะอย่างนี้นะคะ ง่ายมากใช่ไหมงานที่1ง่ายมากงานที่2ง่ายยิ่งกว่าอีกค่ะให้เด็กๆลอกโจทย์ตามครูแอนทั้งหมดเลยเสร็จแล้วโยงเส้นจับคู่นะคะคำตอบนะ7 บวก 2เซตอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะเซต9น้องก็โยงไปหาเลข9แต่ก่อนที่จะทำได้เด็กๆต้องเขียนเองนะลองฝึกเขียนเองก่อนถ้าคนที่เขียนไม่ได้จริงๆให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้นะคะลูกแต่ครูแอนอยากให้เด็กๆฝึกเขียนเองเพราะครูแอนก็เคยฝึกให้เด็กๆเขียนแล้วเราจะได้ไปอยู่อนุบาล3ได้เต็มที่ได้พัฒนากล้ามเนื้อมือด้วยแค่ลากอย่างเดียว มันไม่ได้เรายังไม่ได้ขีดเขียนเนาะเราจะไม่เก่งไงลูกเราอยากเป็นคนทั้งเป็นคนดีและเป็นคนเก่งเราก็ต้องขยันนะคะฝึกเขียนเองตัวเลขง่ายมากต่อไปข้อ2ลูก4 ลบ 2เซต2น้องก็โยงไปหาเลข2ต่อไปข้อ3 6 ลบ 1เซต5น้องก็โยงไปหาเลข5หออาหาไม่โท5ต่อไปข้อที่4 8ค่ะ8ลบไป2เซต6โยงไปหาเลข6หออกก6และข้อสุดท้าย3บวก5เซต8นั่นเองโยงไปหาเลข8ปแอด8เสร็จแล้วเด็กก็เขียนชื่อชั้นนะคะให้เรียบร้อยถ่ายภาพส่งมาให้ครูแอนดูนะคะแล้วก็อย่าลืมทบทวนอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษที่ครูแอนส่งให้นะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งค่ะ เดี๋ยวครูแอนจะพาเด็กๆไปดูคุณค่าพระวรสารในวันนี้กัน คุณค่าพระวรสารในวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า ความเรียบง่ายความพอเพียงนะคะ ความเรียบง่ายความพอเพียงในที่นี้ก็คือ นะคะ ให้เราใช้ชีวิตที่เรียบง่าย มี อยู่กินอย่างประหยัดนะคะ พอเพียงกับสิ่งที่มีและ ไม่สมมุติว่า นี่ เรามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เราอยากได้ เครื่องที่ใหม่กว่าเครื่องนี้แบบนี้เรียกว่าพอเพียงไหมคะ ไม่พอเพียงเนาะต้องใช้ที่มีอยู่นี่แหละดีแล้วเพราะว่าอะไร เรายังเป็นเด็กอยู่เราต้องรู้จักประหยัด รู้จักการ พอเพียงกับสิ่งที่มีนะคะ วันนี้ครูแอนก็จบคลิปการนำเสนอของวันจันทร์ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งในวันอังคารนะคะ อย่าลืมส่งภาพกิจกรรมความดี เป็นเด็กดีทำความดีตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์อัตลักษณ์4ของโรงเรียนของเรา รักเมตตา ซื่อสัตย์กตัญญูอยู่อย่างพอเพียงนะคะทำทุกวันทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันยิ่งดี จะได้ติดเป็นนิสัยของเราไปนะคะ ไปตรงไหนใครก็รักค่ะ เด็กดีไม่มีใครรังเกียจ เด็กดีมีแต่คนรักใช่ไหมคะ วันนี้ครูแอนลาไปก่อนจริงๆแล้ว Bye see you อย่าลืมส่งภาพมาให้ครูแอนดูด้วยนะคะ จะรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ